ถ้าคุณพูดว่า ฉันไม่ดีพอทุกวัน จักรวาลก็จะส่งหลักฐานมาให้คุณเชื่อแบบนั้น แล้ววันนี้คุณอยากพูดอะไรกับตัวเอง เสียงที่คุณพูดกับตัวเองคือคำสั่งต่อจักรวาล อ้างอิงจากผลงานหนังสือทั้งหมดของ Louise Hay มาเป็นบทความสั้น กระชับฟังจบรวดเร็ว คุณพูดกับตัวเองว่ายังไงในความเงียบที่สุดของวัน ทำไมฉันไม่ดีพอ หรือทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เสียงนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือคำสั่งที่คุณส่งไปยังจักรวาล และนั่นคือชีวิตที่คุณจะได้ใช้จริง ๆ ตอนที่ 1 คำพูดเท่ากับความเชื่อ เท่ากับชีวิต ในทุกๆวันเราแต่ละคนพูดกับตัวเองนับพันประโยค แต่เรากลับไม่รู้เลยว่า เสียงนั้นมีพลังเทียบเท่ากับเวทมนต์ Louise Hay เรียกมันว่า การยืนยันชีวิต หรือ affirmation เธอบอกว่าสิ่งที่คุณพูดซ้ำๆกับตัวเองจะกลายเป็นความเชื่อของคุณ และความเชื่อนั้นจะกลายเป็นความจริงของคุณ ลองคิดดูนะคะ หากคุณพูดกับตัวเองทุกวันว่า ฉันไม่ดีพอ คุณกำลังร่างสัญญากับชีวิตว่า ช่วยส่งเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้มาให้ฉันด้วย และจักรวาลก็ไม่เคยขัดใจคุณเลย ตอนที่ 2 การรักตัวเองไม่ใช่คำสวยหรู แต่มันคือการกลับบ้าน Louise Hay ไม่ได้พูดถึงการรักตัวเองแบบสปา หรือซื้อของแพงๆ แต่เธอหมายถึงการให้อภัยตัวเอง การหยุดลงโทษตัวเองซ้ำๆ จากอดีตที่แก้ไขไม่ได้แล้ว เธอเขียนไว้ใน You Can Heal Your Life ว่า ความเจ็บป่วยไม่ใช่ศัตรู แต่คือสัญญาณว่าเราหลงลืมความรักที่มีต่อตัวเอง และสิ่งหนึ่งที่เธอทำให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก คือการเยียวยาด้วยกระจก เธอบอกให้เรามองหน้าตัวเองในกระจก แล้วพูดว่า ฉันรักเธอจริงๆ ฉันยอมรับเธอ ทั้งหมดของเธอ อาจมีน้ำตา อาจมีเสียงในใจที่แย้งว่าไม่จริง แต่ลูอิสยืนยันว่า นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการกลับบ้าน กลับมารักตัวตนที่แท้จริง ตอนที่ 3 โรคภัยคือข้อความจากใจที่ไม่ได้รับฟัง ในหนังสือ Heal Your Body เธอได้รวบรวมอาการเจ็บป่วยต่างๆ และความเชื่อเชิงลบที่อาจเชื่อมโยงกับมัน เช่น ปัญหาหัวใจมักเกี่ยวกับขาดความสุข น้ำหนักเกินสัมพันธ์กับความรู้สึกไม่ปลอดภัย ปวดหลังส่วนล่าง คือความกลัวเรื่องการเงิน หรือการขาดแรงสนับสนุน เธอไม่ได้บอกให้เราทิ้งหมอหรือยา แต่เสนอให้เรามองว่า ร่างกายไม่ใช่ศัตรู มันคือเพื่อนที่กำลังร้องขอให้เรากลับมาเข้าใจมัน ตอนที่ 4 คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ Louise เองเคยมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดในวัยเด็ก ถูกทำร้ายร่างกาย ถูกทอดทิ้ง ถูกดูถูก แต่เธอกลับสร้างชีวิตใหม่ในวัย 50 บวก และกลายเป็นผู้หญิงที่ทรงพลังที่สุดคนหนึ่งในวงการจิตวิญญาณ เธอก่อตั้งสำนักพิมพ์ Hay House และเผยแพร่หนังสือหลายร้อยเล่มให้กับผู้คนทั่วโลก เธอบอกไว้ว่า ฉันไม่สนว่าเมื่อวานคุณเป็นใคร ฉันสนใจแค่ว่าวันนี้ คุณเลือกคิดแบบไหนกับตัวเอง ตอนที่ 5 5 ประโยคเปลี่ยนชีวิตจาก Louise Hay I am willing to release the pattern in me that created this condition. ฉันยินดีที่จะปล่อยแบบรูปความคิดที่สร้างปัญหานี้ขึ้นมา Every thought we think is creating our future. ทุกความคิดคือพิมพ์เขียวของอนาคต The past is over and done. It has no power over me. อดีตจบไปแล้ว มันไม่มีอำนาจใดเหนือฉัน I love and approve of myself. ฉันรักและยอมรับตัวเอง Life love me. ชีวิตรักฉัน สรุป เสียงที่เราใช้กับตัวเองคือชีวิตที่เรากำลังสร้าง Louise Hay ไม่ได้แค่เขียนหนังสือ เธอเปิดประตูให้ผู้คนกลับมาคุยกับตัวเองอย่างมีเมตตา เธอไม่ได้สอนให้เราหนีความจริง แต่สอนให้เราสร้างความจริงใหม่จากข้างใน และเธอทิ้งท้ายไว้ว่า เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด ชีวิตก็เปลี่ยนตาม ไม่ใช่เพราะเวทมนต์ แต่เพราะคุณเริ่มรักตัวเองมากพอ ที่จะไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป ถ้าเสียงนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่ อยากลองพูดดีกับตัวเอง อยากปล่อยอดีตที่ค้างคา ขอให้บทความนี้เป็นเหมือนการจับมือคุณไว้ ให้รู้ว่าคุณไม่ได้เดินลำพัง และชีวิตใหม่เริ่มได้ที่คำพูดที่คุณใช้กับตัวเองในตอนนี้ ฟังจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารในทางดีไว้ทุกวันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ต้องการค่ะ